มาเด้อพี่น้องเด้อ กินชาบูนำกันครับผม มีหมูมีเนื้อครับผมมื้อนี้ ผักเพิกกะนี่ครับ ผักกับผักแก้มครับ เฮ็ดกินในบ้านพี่น้อง ครับ ซื้อน้ำซุปมาครับผม ซื้อน้ำซุปมาแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมอย่างกันเลยเนี่ย นะครับมีผักขี้ริ้วมีเนื้อมีหมูครับผมมามาครับแซ่บๆเหมือนกัน กำลังห่อนๆ เด้อสุขสุขคนครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับ เฮ็ดเองกินเองคือเก่าพี่น้อง จุ่มกันเลย
เนื้อน่องลาย
เนื้อน้องไล่ครับมีครับ โอ้ย นี่นี่ น้องไล่แตก มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับผม เฮ็ดเองกินเองคือเก่าครับ น้ำจิ้มขมคักหลาย ครับ มามาครับ ครูสุคนครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับ